คนละครึ่งพลัสทำให้ชาวตรังเหนื่อยล้าคิวยาวลดแต่ไม่หมดประชาชนร้องขอภาครัฐปรับปรุงระบบ วันที่ 18 ตุลาคมที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน จังหวัดตรังบรรยากาศคึกคัก ด้วยประชาชนจำนวนมากที่ต่อคิวยาวนานตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเพื่อมาลงทะเบียนและยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งพลัส 2568 ภายในธนาคารกรุงไทย สาขาภายในห้างโดยการกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังจะเริ่มต้นในวันที่ 20-26 ตุลาคมนี้แต่ที่น่าสนใจคือภายหลังที่ห้างเปิดประตูและธนาคารกรุงไทย ชั้น 2 เริ่มให้บริการพบว่าคิวยังคงยาวเต็มไปด้วยประชาชนที่มาบริการอย่างเนืองแน่น ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ต้องพึ่งพาบุตรหลานช่วยเหลือในการยืนยันตัวตนทั้งที่ตู้ ATM และกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร ซึ่งสาเหตุหลักมาจากปัญหาการเปลี่ยนโทรศัพท์หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ทำให้ต้องมายืนยันตัวตนใหม่อีกครั้ง รวมถึงปัญหาเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีที่ส่งผลให้ต้องมาดำเนินการยืนยันสิทธิอีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจคือธนาคารกรุงไทย สาขานี้สามารถรับคิวได้เพียงวันละ 300 คิวเท่านั้น ทำให้หลายคนต้องเดินทางกลับบ้านและตั้งใจมารอคิวใหม่ ในวันถัดไปซึ่งเป็นภาระที่ไม่เล็กน้อยสำหรับผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดในการเดินทางตัวอย่างเช่นนางสมจิตอายุ 60 ปีชาวอำเภอนาโยงจังหวัดตรังที่เดินทางมากับสามีเพื่อแก้ปัญหาเข้าใช้งานแอปเป๋าตังไม่ได้เนื่องจากลืมรหัสผ่านและกดผิดหลายครั้งจนระบบล็อกต้องมาติดต่อธนาคารเพื่อปลดล็อกแต่เมื่อมาถึงกลับพบว่าคิวเต็ม จึงต้องยืนรอหน้าตู้ ATM เพื่อสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนใหม่โดย ไม่แน่ใจว่าจะสามารถดำเนินการสำเร็จภายในวันนี้หรือไม่ นางสุนันทาเกลี้ยงสงอายุ 55 ปีชาวอำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ก็เผยให้ฟังว่าตนและเพื่อนเดินทางมารอตั้งแต่ก่อนห้างเปิดหลังจากเมื่อวานไปที่อำเภอนาโยงและย่านตาขาวแล้วคิวเต็ม จึงตัดสินใจมาที่ห้างโรบินสันตรังแทน โดยทั้งคู่มาช่วยญาติผู้สูงอายุยืนยันตัวตน เพราะหลายคนไม่สามารถทำด้วยตนเองได้ เนื่องจากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อย แล้วทำไมภาครัฐไม่ปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายขึ้น นางสุนันทามองว่าโครงการคนละครึ่งพลัส 2568 เป็นโครงการที่ดีแต่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนยังซับซ้อนและยุ่งยาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานช่วยเหลือเธอเสนอแนะให้ภาครัฐปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายขึ้นเช่นเพิ่มปุ่มเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือรหัสผ่านได้ด้วยตนเองในแอปหรือผ่านระบบไทย ID THAD เพื่อให้สามารถดำเนินการได้จากที่บ้าน โดยไม่ต้องมาเข้าคิวแออัดที่ธนาคารหรือไม่ก็ภาครัฐ ควรกระจายจุดบริการยืนยันตัวตนไปยังอบต.หรือศูนย์ชุมชน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดในการเดินทาง และลดความแออัดในพื้นที่ธนาคารสาขาในเขตเมือง คุณคิดยังไงกับปัญหานี้ คิดว่าภาครัฐควรปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายขึ้นหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ